บุญธรรม เลิศสุขิเกษมท่านอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ท่านพิพัฒน์เอกภพันธ์ ประธานมูลนิธิ ได้นำสิ่งของ และนำความปรารถนาดี มามอบให้แก่พี่น้องชาวจังหวัด น่านในครั้งนี้ ในห้วงเวลา สุขตลอดระยะเวลาที่อยู่ในจังหวัดน่านและขอให้ทุกท่าน หากจบเสร็จภารกิจ
สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด Chiang Mai สาขาเชียงของรักษาราชการแทนหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดน่านขอขอบพระคุณท่านอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้
เศรษฐกิจโดยรวม ของทั้งประเทศและของจังหวัดน่าน การที่กรมป้องกัน
รวมทั้งท่านผู้รักษาราชการแทน หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดน่าน และตัวแทนจากหมู่บ้านชุมชนที่มารับมอบ ถังน้ำขนาด 2,000 ลิตรในวันนี้ทุกท่านนะครับ วันนี้นับเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่พวกเราทุกคน ได้มาร่วมกันในพิธีรับมอบร่วม ทุกท่านที่เดินทางมารับก็ต้องขอบพระคุณด้วยที่ท่านได้นำพาหนะเป็นตัวแทนก็ต้องขอขอบพระคุณ ทุกท่านนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่าน
ร่วมดำเนินการนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเป็นถังน้ำบรรจุขนาด 2,000 ลิตรนะครับ การในการ ส่งกระจายข่าวดีๆแบบนี้ไปยังพื้นที่ต่างๆการปล่อยละอองน้ำนะครับ ซึ่งเราก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีแล้วก็จะมีรถบรรทุกน้ำของเขต 15 ประจำปี 2564 ครับขอเรียนเชิญครับการกับขบวนรถบรรทุกถังน้ำ พี่น้องประชาชนที่จะได้รับผลประโยชน์ 42 ขออภัยครับ 1,943 ครัวเรือนนะครับ 6,593 คนด้วยกัน จะมีจุดวางถังน้ำณอำเภอสันติสุขทั้งหมด 19 จุดด้วยกันครับ เป็นอำเภอสองแควครับประกอบไปด้วยตำบลยอดตำบลนาไร่หลวง และตำบลชนแดน 3 ตำบล 20 หมู่บ้าน 20 จุดวางถังเก็บน้ำกลางอำเภอสันติสุขทั้งหมด 19 จุดด้วยกันครับ 94 ครัวเรือน 1,145 คนครับ ถัดไปก็จะเป็นอำเภอเมืองน่านนะครับตำบลกองควายตำบลหอ ตำบลผาสิงห์ตำบลนาซาวตำบลเสนียมนะครับ5ตำบล19หมู่บ้าน จุดวางถังก็19จุดนะครับในแต่ละหมู่บ้านเลย ราษฎรได้รับประโยชน์400ครัวเรือน560คน
1,060 คน ถัดไปเป็นอำเภอสองแควครับ ประกอบไปด้วยตำบลยอด ตำบลนาไร่หลวง และตำบลชนแดน สามตำบล 20 หมู่บ้าน 20 จุดวางถังเก็บน้ำกลาง ราษฎรได้รับประโยชน์จำนวน 3,071 ครัวเรือน 10,393 คนนะครับ ค่อนข้างเยอะทีเดียวที่